ยังเศร้าเอฟบาทพี่ดงเราสิได้ยังไงยังเศร้าเอฟบาท <c oughs> ตะลุกเกินงบไป8บาทพี่น้องเดี๋ยวจะมารีวิวว่าเราซื้ออะไรไปบ้าง <c oughs> สบายดีสบายดีพี่น้อง fc ฟังไทยฟังลาาหล้วก็ตางประเทศน้นเด้อจา้าตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับดีในช่องนั่งหน่อยสาวล่าเย่เย่เย่เนาะมื้อนี้นอะดีสิมาตั้งใจตั้งใจแบบตั้งใจสุดๆ,ๆุเลยแหละดีสิมาเหตุคลิป สาวลาวเที่ยวไทยหนึ่งวันคลิปแล้วเนาะดีสิเฮ็ดคลิปเออ่เงินเงินเดือนของฝั่งลาวเนาะก็คือตกเงินไทยอยู่ลอยห้าสิบเจ็ดบาทเดี๋ยวดีจะมาใส่เงินหนึ่งวันของการเดียบอยากยุ่ลาวเนาะมาใส่อยู่ไทยว่ามันสิไรว่ามันสิถึงไรเนาะพี่น้องเนาะเอ้ยว่ามันสิใสอีหยังได้แน่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเงินตอนนี้น้ำดีอยู่อันดีแรงมาได้ลอยพุบสิบบาทเนาะจ้าโอเคจ้า เงินหนึ่งแสนกีบได้สำนเนียงแล้พี่น้องเนาะโอเคเดี๋ยวเฮามาใส่ยูไทยอันดับแรกดีอ่าดีดีดสิไปอันนั้นอันดับแรกเนาะดีสิไปเซเวน่นเซเว่นยูสองเมกนี่แหละพี่น้องเพราะว่าดีตอนนี้ค่ะยูยูสองเมกโอเคเดี๋ยวเฮาเป็นเหลิมกันเลยนะคะสิได้ยังน่ ฝากติดตามในเรื่องพี่น,ออน,น้องเด้อก่อนสิปเบิกอ่ะกอนสิปเบิรคลิปดีข้อฟ้าพี่น้องติดตามเป็นกำลังใจให้ดีโดยการกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ดีเนาะพี่น้องเนาะ let's go <S เดี๋ยวเข้ามาหลุนน้ำกันเนอก่า,าดีสิได้ียงแนี่ยะยางวะฮเซเว่นใกล้ไกล,กล,กลหลุนน้ำกันนอก่า,าดีฮหดงานหนึ่งวันดีสิได้ียงก็บ่แเ่นว่าเฮให้งานหนึ่งวันคงดีได้ จะว่าดีมายุกอามาให้พี่น้องเบิ้งนะนะคลายเครืออะไรนี่ก็เป็นวันอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อวันอาทิตย์นี่เซเว่นที่ห้างสิเขาเนาอเดี๋ยวมาหลุดกันว้ายคนร้ายอีก ได้อะไรอตัตะเกามาคัดเนส้ยจีได้ย,ยังเนพี่น้องเพราะว่าเขาทายคิดเขาต้องเอาตะก,กามานั่งเลยพี่น้องอันดับแรกไปให้ยังไงอันดับแรกยอดีจ้าซอสแต้มคิวดีเพราะว่าดีเพิ่มทิมเนาะเพิ่มทิมซอสแต้มคิวเกลือแต้มคิวขาดบุไรี่เนาะ เจวแต้มชิ้วสี่สิบเก้าบาทสบู่ลำไยห้าสิบเก้าบาทงูเผาเยอะประไล่เลยพี่น้องเราต้องสื่อแบบประหยัดประหยัดนี่มาฮามีพี่น้องมาโซนนี้เราจังสิงกินอีม chăm dăm chăm bố, lốt mũ sạp xuống ho, là chết bạt ข้าสือใต้เบิดเบิดลอยสามสิบเก้าบาทพี่น้องกำลังได้ซียางเดี๋ยวยังยังจับบาทวะหกสิบบาทยังเศร้าเอ็ดบาทพี่น้องเข้าสิได้ยังเนี้ยยังเศร้าเอ็ดบาท กอสีบอลหลอดจากตู df, ต่จ e. e ัวนี้พี่นะะ้องนะเอาอะไรดีอุ้ยลืมงบซัหนีต้องมานพี่น้อ ขาดกูได้ไม่ตึงเลนสรุปแล้วหนานจะเกินงบ160พี่นอ้องเยี่ยมมาหลุดกันแต่ว่าซูซี่ีนี่แหละหนานจะเกินประมาณาบาทแหละพี่นอ้องเนาะเดี๋ยวเราไปเช็คบินเลยจ้า โอเคออกมาแล้วพี่น้องสรุกเกินงบไป8บาทพี่น้องเดี๋ยวดีชิมาลายเบิ่งกว่าแต่ยังมีมีความจะเป็นอะไรเนาะเกินงบไป8บาทไปวหายปูพี่น้องวายปูบอนเขาเคยื่วาย ในบ้าวนไม่ขึ้นอยู่หมนแล้วจังวะมาไี่านปูซานปูบอลที่ดีอนมักมากมาหวน้องน้อง ตอนดีมาเฮ็ดซิปิ่งหันดีกันซิมาไหวมาขอการของานเวลาเวลาหยักหยักหงาขนาดพี่น้องก็มากราบมาไหวปูกับปัจจุบันนี่ก็ยังนับพือเพื่นเนาะเขาสะทานเพื่นเหมือนแบบคล้ายๆก็แบบว่าทีทั้งทางใจนะพี่น้องเนาะกระดานกระดานตอมออะไรไปไปควันเกิดตอมอเลยเนาะตอมอทางนี่ก็เป็นสารปู ไออกไมจออปหลังจากขอพอแล้วก็จะไปห้าเมืองลอตเตอรีอีกบางทีเพิ่นตตํมอหมพี่น้องเอ้สหมดลาแล้ว ี๋ยวจะมารีวิวว่าเราซื้ออะไรไปบ้างบเบิดไปโรยห18บาท88อย่างมเดอยางยา ang, 8 8สิบ8อันเจวแต้มซิวของมันต้องมีแลวอันนี้59บาท มามาสองหอลดมูสับหอละเจ็ดบาทเป็นส <หอ S 2> ิบสี่บาท,บาทสองหออันนี้ห้าบาทก็แกะอันนี้บาซาบิบก็แกะมันกันสิบสองบาทอันนี้สิบบาทในบาวสิบบาทดวว่ะ สัาป้วยสิบสองบาทอันนี้วุ้นมะพร้าวสิบเจ็ดบาทรวมทั้งหมดทั้งสิ้นร้อยหกสิบแปดบาทเคทำงานหนึ่งวันได้แค่นี้ล่ะทุกคนครับ เอย์บ๊ายบายพบกันคลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบาย